สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราในเช้าวันใหม่ที่สดใสแบบนี้นะคะ วันนี้วันที่สี่แล้วสำหรับเช้านี้จะพาท่านผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของเปียโนนะคะ หวานใจของนิกกี้ณฉัตรที่ถูกขุดเปรียบเทียบกับภาพเก่าค่ะ โดนวิจารณ์แรงทุบทั้งหน้าเปียโนหวานใจนิกกี้ถูกขุดเปรียบเทียบกับภาพเก่าค่ะสำหรับเปียโนนะคะล่าสุดเปียโนได้ออกมาเปิดใจขณะกำลังไลฟ์สดนะคะ โดยเจ้าตัวได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวเอาไว้ว่า มีคนถามว่าไปทำอะไรมากับหน้าบ้าง เปลี่ยนไปเยอะหนูจะบอกนะคะ วิดีโอหนึ่งที่หนูเห็นแล้วทำโมโหมากๆ คือไม่ได้ขออนุญาตหนูก่อน ตื่นมาหนูก็ตกใจอ่ะ เพราะคนดูครึ่งล้านหนูโดนด่าเละเลย ว่าไม่น่าจะทำแค่โบท็อกซ์หรอก น่าจะไปทุบกราม คือหนูไม่ได้ทำเด้อ หนูฉีดโบท็อกซ์จริงๆ และนี่คือเป็นปีแล้ว แต่เขาเพิ่งจะเอารูปมาลงค่ะ เพราะเพิ่งจะเห็นกระแสมังคะจริงๆ หนูได้มีการหลังไมค์ไปแล้ว และพี่เขาก็ขอโทษแล้ว แต่หนูไม่ได้ทุบกราม คือฉีดโบท็อกซ์จริงๆ แล้วมันเป็นวิดีโอตอนเด็กๆอะค่ะ แก้มเยอะ หนูก็ยังมีแก้มอยู่ หน้าหนูไม่ได้เล็กลงนะทุกคนก็ยังใหญ่อยู่ หนูจะไม่มั่นใจเกี่ยวกับแก้มของหนูตลอด หนูไม่ได้เป็นคนหน้าเรียวอะไร ตัวจริงก็ไม่ใช่เลย แต่โดนคนมาว่าคอมเมนต์แบบน่าเกลียดมากๆ อ่านแล้วโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ทางนี้ทางนั้นหนูพอใจกับหน้าหนูตอนนี้นะคะ แต่ก็อยากจะฉีดนิดนึงอะ แต่พี่นิกกี้บอกว่าพอแล้วเปียโนน่าจะเป็นตุ๊กตาอยู่แล้ว วงเล็บหัวเราะ พอนะน่ารักแล้วอย่างนั้นเลยอะ วงเล็บหัวเราะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่ากว่าคนหนึ่งจะสดใสได้ใช่ไหม เวลาเราจะคอมเมนต์อะไรก็คิดถึงจิตใจของเขานิดนึง ทำไมต้องมานั่งดึงความสดใสของคนอื่นลงมา มันไม่ได้เกิดมาแล้วสดใสเลยอะ ทุกคนก็ผ่านอะไรมาตั้งเยอะค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของเปียโนหวานใจของนิกกี้ณฉัตรนะคะ ที่ถูกบางคนออกมาคอมเมนต์ว่าไปทำหน้าเยอะทุบหน้าทุบกรามอะไรนะคะ แต่เจ้าตัวก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ทำฉีดแค่โบท็อกซ์ที่หน้าแค่นั้นเองนะคะ อย่างไรก็ตามส่วนตัวก็มีความคิดเห็นว่าเรื่องของความสวยความงามหรือการทำศัลยกรรมนั้นก็เป็นความพอใจของแต่ละบุคคลค่ะ เราซึ่งเป็นคนนอกก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ขอให้ออกมาสวยงามอย่างที่หวังตั้งใจ แต่จะว่าไปหากเรามองไปในอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็เป็นมุมที่ดี เพราะหากเราไม่สวยเราไม่ดัง ก็ไม่มีใครมาสนใจเราก็ไม่มีใครมาโฟกัสที่เรา แสดงว่าสาวปีโนเป็นคนที่สวย มีคนที่สนใจเยอะนั่นเองค่ะ ก็ขอให้คิดและมองไปในแง่มุมที่ดีก็แล้วกันนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องเครียดหรือเราไม่ต้องไปสนใจคำบูลลี่ของใครนะคะ เพื่อเราจะได้สบายใจนั่นเองค่ะ